สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเป็นอีกหนึ่งช่วงหนึ่งวรรคที่เราควรจะได้ทำความรู้จักกันว่าเมื่อคืนนี้นายนรินทร์โพไลฟ์เรื่องอะไรไปบ้างมีข้อผิดพลาดมีอะไรที่เราจะท้วงติงให้เห็นว่ามันไม่ใช่แบบนั้นหรือสิ่งที่เขาพูดนั้นไม่เป็นความจริงหรือไม่มีความน่าเชื่อถือไปฟังกันค่ะ
แต่ผมก็ไม่รู้ผมไม่ใช่หมอชันสูตรว่าเฮ้ย มีคราบน้ำตาหรือเปล่าหรือยังไง แต่ไม่มีนะไม่มีว่าเฮ้ยตุ๊กตาร้องไห้จนน้ำตาไหลนู่นนี่ไม่มี คนที่ร้องไห้ แบบ ไม่มีแบบ คือร้องคุณผมถามว่าคนที่หลงป่าหรืออะไร ร้องไห้แล้วแบบ อันนี้คือมันเป็นความ คิดที่อยู่ในใจ ไอ้ไหลอยู่ตลอดเวลาคือหลงป่าร้องไห้ร้องไห้น้ำตาไหลโอ๊ยสงสารจังเลยเนาะหนูเอ้ยคือแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นไง เราเห็นภาพที่ ตัวตุ่นถ่ายเก็บไว้ แล้วเราไปเจออยู่ที่อุบล คือ มันไม่ใช่ มันไม่มีน้ำตา ไม่มีน้ำตา แล้วไม่มี สภาพไม่มีใช่ว่าคือร้องไห้คิดถึงพ่อแม่ไม่ใช่ แต่มันเป็นอีกแบบหนึ่ง มันเป็นแบบหนึ่งอันนี้ผมไม่ได้บูลลี่สภาพของตุ๊กตานะ เล่าให้ฟังเท่าที่ผมเห็น คือเห็นมัน มาแล้ว แต่ไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่า ร้องไห้เสียใจจนหมดลมหายใจแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนเราซึ้งเสียใจน้ำตามันต้องมีโน่นนี่มันต้องมีแต่ไม่ใช่ แต่ สภาพของตุ๊กตาไม่ใช่ ร้องไห้ ไม่มี คนเราร้องไห้เสียใจคือผมก็จะไม่รู้อธิบายยังไงคือร้องไห้มันต้องช็อกมันต้องโน่นนี่เหรอขนาดนั้นเหรอคำว่าช็อกมันคนละอย่างกับการร้องไห้คิดถึงบ้านนะ นั่นแหละ ผมถึงบอกให้ฟังว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันผิดปกติ กับคดีอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงแห่งนี้ ต่อมา
ค่ะ FC ที่น่ารักทุกคนดิฉันมาแนะนำคู่มือการดูคลิปของช่องนี้ ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะ ตอนนี้เวลาถ้าคุณกดเข้าไปดูคลิปของนายนรินทร์หลาโพเนี่ย คุณต้องดูไปฟังไปแล้ว พยายามนึกให้ได้ว่า เมื่อ1 ปีก่อน2 ปีก่อน3 ปีก่อนเขาพูดอะไรไว้ในเรื่องเดียวกันเขาพูดไว้แบบไหน นั่นจะเป็นการดูคลิปที่เราได้ทั้งอรรถรสแล้วก็ได้ทั้งความจริงแล้วก็ได้ทั้งความประเทืองปัญญาแปลว่าคุณรู้เท่าทันกลเกมของพวกที่ทำคอนเทนต์เพียงเพื่อหาแดกไปวันๆหนึ่ง ไม่ใช่เฉพาะหาแดกอันนี้ที่ฉันพูดผิดไปนิดนึงนอกจากจะหาแดกไปวันๆหนึ่งแล้วยังต้องหาจ่ายค่างวดรถ ไปเดือนเดือนหนึ่งทุกวันที่10เดือนนี้จ่ายไปแล้วเดี๋ยววันที่10ข้างหน้าจะมาอีกเพราะฉะนั้น เขาต้องหาแดกไปวันวันหนึ่งหาค่างวดรถไปเดือนเดือนหนึ่ง เวลาเขาพูดอะไรไปฟังได้ค่ะแต่ฟังแล้วให้ตั้งสติแล้วก็ ย้อนนึกไปว่า ในเรื่องเดียวกันเขาเคยพูดไว้อย่างไรบ้าง2 ปีก่อนโดยเฉพาะเอาจุดประมาณ2 ปีก่อนนะคะตอนนี้มันผ่านมา1 ปีแล้วที่เขามาพูดในทำนองแบบนี้2 ปีก่อนเขาเคยพูดไว้ยังไงดูปี22 23เข้าไว้ค่ะนะคะปี24นี้ไม่ต้องไปย้อนดูเพราะเขาจะพูดเหมือนกันเพิ่งผ่านมา ทีนี้ จำได้ไหมคะ เขาเคยพูดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ให้สัมภาษณ์ด้วยแล้วก็มีลิงก์ฉันเอาคลิปมาให้ดูหลายคลิปที่เขาบอกว่าการทำไสยศาสตร์เนี่ยการจะเอาไปทำของขลังเอาไปอะไรยังไงทำ มหาเสน่ห์ทำอะไรทั้งหลายเนี่ยมันที่จะต้องใช้ก็คือ ผม เล็บ คราบน้ำตา แล้วก็เลือดพรหมจารี ต้องใช้พวกนี้ แต่ก่อนเขาเคยบอกว่า น้องเนี่ยต้องร้องไห้ทุรนทุรายคิดถึงพ่อแม่เพราะฉะนั้นเสื้อเนี่ยจะต้องมีคราบน้ำตา ไอ้พวยถึงเอาเสื้อไปห่อผมเอาเสื้อไปทำพิธีด้วยเพราะบนเสื้อมีคราบน้ำตาจำกันได้ไหมคะ แต่ก่อนเขายืนยันว่าเด็กต้องมีคราบน้ำตาอย่างแน่นอน ต้องเพราะต้องเอาน้ำตาไปทำ บูชายันไปทำไสยศาสตร์แต่มาวันนี้เขาบอกว่า ไม่มีใครพูดถึงคราบน้ำตาเขาก็ไม่ใช่หมอนิติเวชนะแต่เขามองดูแล้วว่าการที่ตาเบิกโพรงอะไรอย่างนี้เด็กไม่ได้ร้องไห้คิดถึงพ่อแม่เลยนี่เขาเก่งกว่าหมอนะคะหมอยังไม่กล้าพูดถึงเรื่องน้ำตาเพราะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกัน หมอไม่สามารถจะบอกได้ ว่าผ่านการร้องไห้มาอย่างหนักหรืออย่างไม่หนัก ยกเว้นว่า คือตายสดๆเลยไม่เกิน4 ชั่วโมงแล้วได้ไปดูอันนั้นอาจจะเห็นสภาพอยู่การร้องไห้มากๆมันจะต้องมี ขอบตาแดงต้องมีอะไรยังไงแล้วเวลาร้องไห้ อย่างที่บอกนี่นะคะ ในช่วง ตากับจมูกเนี่ยมันจะมีรูที่ต่อถึงกันเวลาเราร้องไห้น้ำตามันไม่ได้ไหลออกมาข้างนอกอย่างเดียวมันไหลอยู่ข้างในมันจะมาที่จมูกแล้วมันจะเป็นขี้มูกแล้วมันก็จะมีฮิสตามีนที่ทำให้อะไรพวกนี้ป่องพองมันจะมีอะไรอย่างนี้เหลืออยู่แต่ถ้าเวลาผ่านไปจนศพ ที่ไม่สามารถที่จะตรวจร่องรอยนิ้วมือหรือ DNA อะไรได้บนผิวหนังแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เหลืออะไรต่อให้ร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดก็ จะไม่เห็นอะไรค่ะ สภาพที่เปลี่ยนแปลงของศพมันจะไม่เห็นอะไรโดยเฉพาะอากาศร้อนมากแต่ไอ้ไหลวันนี้เก่งกว่าหมอนิติเวชออกมาบอกว่าเท่าที่ดูไม่ใช่เป็นการร้องไห้จนช็อกตาย เพราะฉะนั้นเด็กไม่ได้ร้องไห้และไม่ได้ร้องไห้คิดถึงพ่อแม่เลย คือเขาพูดทุกอย่างแต่ก่อนเขาบอกว่าตาเบิกโพรงอย่างเงี้ยเด็กจะต้องเห็นอะไรแบบ after shock ต้องเห็นอะไรที่น่ากลัวคือทุกอย่างตัวเองมีความรู้หมด รู้ดีกว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องซินโคโตกซินโคตอน อะไรก็ตามที แต่ที่แน่นอนที่สุดคือเขาเคยพูดว่า เด็ก ก่อนตายร้องไห้คิดถึงพ่อแม่ มีการเอาน้ำตาเด็กไปบูชายันเสื้อตัวนั้นเปื้อนน้ำตาไอ้พวยถึงได้เอาไปใช้ทำพิธีกรรม มาวันนี้เขาบอกเด็กไม่ได้ร้องไห้ไม่มีน้ำตาเขาไม่ใช่หมอนิติเวชนะแต่เขาเห็นแล้วความเห็นของเขาคืออย่างนี้ คุณคิดยังไงคะกับคนคนนี้ คิดอย่างไรกับคนคนนี้ เดี๋ยวถ้าไปถึงวรรคสองท่อนสองจะเห็นว่าคนคนนี้ ไม่มีแม้กระทั่งความรู้รอบตัว ไม่มีแม้กระทั่งการสังเกตสังกาไม่มีแม้กระทั่งการเตรียมข้อมูลก่อนพูด ถ้าเขาไม่มีเรายังมองว่าเขาเลวน้อยลงแต่เขามีพวกนี้รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่แต่ก็ยังพูดอันนี้ต้องเรียกว่า สืบสันดานสารเลวอันนี้มาจากที่ใดหรือ
เราจะคุยเรื่องนี้สักหน่อยไหมเรื่อง เขาแบ่งเงินกัน เรื่องเขาแบ่งเงินกันจะคุยไหมแม่ เราจะคุยเรื่องเขาแบ่งเงินกันไหม เออ นิทานแล้วกันนะ คือเขา มีการแบ่งเงินกัน เสร็จสรรพเรียบร้อยว่าถ้าเกิดว่าศาลชั้นต้นอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ ศาลชั้นต้นอยู่ในศาลไคฟงนะ ตัดสินปั๊บคือ เขาแบ่งเงินกันเรียบร้อยแล้ว กูงงเรื่องนี้ว่าเขาแบ่งเงินกันแล้วเรียบร้อย คือตกลงแล้วว่า ใครจะได้เท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้พี่มาดูนะ เขาแบ่งเงินกันแล้วนะ เออ โหกูโคตรตกใจนะคือ เฮ้ย คือตกลงแบ่งเงินกันแล้วเรียบร้อย เออ คืออะไรวะ ไหนว่าทวงถามความเป็นธรรมให้กับตุ๊กตาแต่ตกลงแบ่งเงินกันตั้งแต่แรกแล้ว คืออย่างนี้นะ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดคือมันนานละคือถ้าเกิดว่า คดีลงปั๊บเนี่ย ว่าพ่อพระเอกผิด ก็ คือถ้าพ่อพระเอกและแม่นางเอก สองคนนะ มันก็ต้องเป็น10,300,000อย่างน้อยๆมันก็ต้องได้คนละถ้าโน่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ก็ได้คนละ2 ล้าน ก็ต้องได้คนละ2 ล้านใช่ไหมล่ะ เออ แล้วยังไงต่อเนี่ย ก็เถียงกัน เลยเรื่องกันนี่แหละ อ้าว นิทานนะถ้าไม่จริงเถียงมาเดี๋ยวเล่านิทานให้ฟังนะ เดี๋ยวกูเล่านิทานให้ฟัง คือถ้า พ่อพระเอกโดนแล้วก็แม่นางเอกโดน สู้ไปสู้มาสู้มาสู้ไปอย่างน้อย อีฐานดำก็ได้2 ล้าน อดีตสามีก็จะได้2 ล้าน เพราะว่าสองคนไง เถียงกันเรื่องเงินนี่ อันนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ เพราะว่าเขาเรียกไป10,300,000ใช่ไหมล่ะ อยากจะเถียงมานะ ยินดีตอบทุกประเด็น
ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็หันไปหาแม่ แม่ที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าแม่บังเกิดเกล้า เพราะว่าแม่คนนี้ให้เงินให้ทอง ให้ค่าหมูทะ ซื้อเครื่องซีลให้ ซื้อรถเครื่องตัดหญ้าให้ ซื้อนั่นซื้อนี่ โดนคดีกี่คดีกี่คดีแม่คนนี้จ่ายให้หมด จ่ายค่าน้ำมัน จ่ายสารพัด จ่ายให้หมด เปย์ให้หมด ลุกขึ้นตื่นแต่ดึกมาคอยนั่งเฝ้าทั้งที่ปกติตัวเองเป็นคนที่ชอบนอนตื่นสาย อายุมากแล้ว นอนดึกแล้วก็เลยตื่นสายอยากสบายๆ แต่ต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะมาคอยเฝ้า คอยกระตุ้นคอมเมนต์ คอยทักทายสวัสดีค่ะคนนู้นคนนี้ ชักจูงให้คนเข้ามาดูคลิปของลูกชายหัวแก้วหัวแหวน รักยิ่งกว่าลูกชายแท้ๆ รักยิ่งกว่าคือลูกสาวลูกชายของเขาเขา ไม่รักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าทั้งลูกสาวลูกชายสร้างความผิดหวังให้กับเขาหรือเปล่า ก็เลยมามุ่งหวังมากกับลูกชายคนนี้ซึ่งเป็นไอดอลอยู่แล้วมีคนรู้จักอยู่แล้วเป็นลูกชายที่ทำให้ ตัวเขาเนี่ยได้กลายเป็นป้าเป็นแม่ของคนใน YouTube ทั้งชีวิตไม่เคยได้รับการยกย่องอย่างนี้มาก่อน แม้กระทั่งจากผัวก็ไม่เคยยกย่องให้เป็นอะไรที่มีชื่อเสียง ดังนั้นก็เลยต้องมาคอยให้คำปรึกษา พูดเรื่องนี้ไม่แม่พูดได้ไหมแม่เรื่องแบ่งเงิน ไอเราก็คิดว่าเรื่องแบ่งเงินอะไรกัน เห็นไหมคะที่เขาบอกว่า ศาลชั้นต้นยังไม่ทันตัดสินเลย เขาตกลงแบ่งเงินกันแล้วนี่คือความอ่อนด้อย คือความไม่รู้อีกคนที่เอาข้อมูลมาให้ก็ไม่พูดความจริงอีก้อยน่าจะรู้นะคะว่าการเรียกสินไหมทางแพ่งเนี่ย ในเมื่อมีพ่อกับมีแม่เขาเรียกแยกกันอยู่แล้วค่ะ เขาไม่เรียกรวมกันหรอกปกติเขาจะเรียกแยกกัน เรียกให้พ่อเรียกให้แม่จะเหมือนกัน คนที่มีความเสียหายกับ สิ่งที่เกิดขึ้นเขาจะสามารถเรียกสินไหมแยกกันได้ไม่มีใครเขาเรียกรวมและให้มันไปตีกันเองเพราะทุกคนรู้ว่าเงิน มันสำคัญ เหมือนกับการแบ่งมรดกให้ลูกนั่นแหละค่ะแบ่งไปเลยดีกว่าตายโหงตายหาและให้ลูกมานั่งตีกัน แบบที่ดินของยายชู พี่น้องไม่รักกันเลยเพราะว่าตีกันแย่งที่ดิน มันควรจะแบ่งมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแบ่งเอาไว้เขียนเอาไว้ให้ชัดเจน จะได้ไม่ต้องตีกัน การเรียกสินไหมก็เหมือนกันค่ะ ไม่มีคดีไหนที่เขาเรียกรวมและให้เอาไปแบ่งกันเองเขาจะเรียกแยกเพราะฉะนั้นคนสองคนสาวิตรีกับอนามัยไม่ได้มาแบ่งเงินแบ่งทองอะไรกัน มันถูกแบ่งตั้งแต่การร้องขอแล้ว ในตอนต้นที่ฉันจำได้เขาบอกว่าจะเรียก5 ล้านก็ยังงงว่าแล้วมาเป็น10 ล้านได้ไงเพิ่งเข้าใจว่า5 ล้านคือ1คน เป็น2คน10 ล้านที่จริงถ้าเรียกนะคะคนละ2 ล้านกว่าแล้วเป็น5 ล้านเนี่ย สมเหตุสมผลค่ะ จะไม่มีการขอให้ต้องไปวางสินไหมอะไรที่ฉันเคยคัดค้านว่าสงสารอย่าเลยแต่ในที่สุดทีมนี้ออกไปทีมใหม่ไม่ได้เรียกร้องอะไรไม่ได้ทำเรื่องต่อสาวิตรีก็ไม่ได้วางสินไหมแต่สาวิตรีบอกว่าพร้อมจะวางสินไหม นี่เพิ่งรู้ว่าโชคดีไม่ต้องวางสินไหมเพราะที่ฉันตอนนั้นเคยค้านอยู่ว่า อย่าทำเลย เขาเสียลูกนะมันเป็นสิทธิ์ของเขา ใครเชื่อไม่เชื่อก็ตามใจ แต่ดิฉันเคยค้านทีมทนายตั้ม ว่าไม่ให้ ไปขอให้ ทางฝั่งโจทก์ร่วมต้องวางสินไหมดิฉันสงสารเพราะดิฉันคิดว่าเขาก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย ต้องจ่ายเงิน จ้างทนายต้องอะไรอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวจะเดือดร้อนอีก แต่ในที่สุดก็เปลี่ยนทนายไปแล้วก็เลยไม่ได้มีการเรียกร้องอะไรตรงนี้ ทีนี้ที่ทางฝั่งทนายต้องทำก็เป็นการทำหน้าที่เต็มที่ให้ทางฝั่ง ของจำเลยของเขา จุดผิดพลาดอยู่ที่ปากของนายอัจฉริยะ คือนายอัจฉริยะไปพูดว่ากูจะเรียกให้มึงหมดตัวนั่นคือเป็นการเรียกกลั่นแกล้งเขาเอาตรงนี้ล่ะค่ะ ไปชี้ว่าการเรียกขนาดนี้มันเป็นการเรียกกลั่นแกล้งหัวหน้าทีมทนายโจทก์ร่วม เป็นคนพูดออกมาอย่างชัดเจน ตรงเนี้ย ทีนี้ อันนี้เท้าความมาเพื่อที่จะบอกว่าเขาเรียกแยกกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว มันจะมีเงินสินไหมค่าเลี้ยงดูที่ต้องขาดหายไปกับอีกอันนึงเป็นค่าปลงศพค่าปลงศพนี่ดูเหมือนจะ 300,000 10 ล้าน 300,000ก็คือ ไอ้ 300,000เนี่ยเป็นค่าปลงศพ ทีนี้อันนี้เป็นรวมนะคะแต่ปกติเขาก็จะให้จ่ายแยกกันถึงเวลาศาลชั้นต้นออกมา ดูเหมือนจะให้คนละ ล้านกว่าๆแล้วก็จะมีดอกเบี้ย แล้วก็บวกกับค่าปลงศพค่าปลงศพดิฉันจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่เบ็ดเสร็จแล้ว สองคนน่าจะได้อยู่ในประมาณ 1,250,000หรืออะไรทำนองนี้ค่ะ คือรวมกันแล้วเป็นประมาณ 2.5 ล้าน สองคนรวมกันเป็น 2.5 ล้านแต่ตัวเรียกเนี่ยเขาแยกกันมาตั้งแต่ต้นไม่ใช่ให้มา 2.5 ล้านแล้วให้มาตีกันอย่างที่ไอ้ไหลพยายามจะบอกว่า ทะเลาะกันเถียงกันเรื่องเงินแน่จริงก็เถียงมาสิเดี๋ยวกูจะเผยมึงเอาอะไรมาเผยมึงเผยเลยค่ะ คนที่เขาตามคดีอยู่เขารู้ว่าเวลาเขาเรียกเขาเรียกให้พ่อเรียกให้แม่ เรียกแยกกันอยู่แล้วไม่ใช่มาตีกันแยกกันที่หลังแต่เวลาพูดเขาพูดรวมๆว่าได้มารวมเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วมันก็คือ ของแม่เท่านี้ของพ่อเท่านี้เป็นตัวเลขชัดเจนเวลาเรียกก็เรียกชัดเจน เรียกคนละ5 ล้านค่าปลงศพ 300,000มันก็ออกมา เป็นแบบนี้แต่ไอ้ไหลพยายามจะพูดว่า สองผัวเมียบอกว่าทำเพื่อลูกแล้วทำไมมาเถียงกันเรื่องเงินเรื่องเงินเนี่ย ที่ไอ้ไหลพูดเรื่องนี้มาเพราะอะไรรู้ไหมคะ ไอ้ไหลมองว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กของครอบครัว เป็นที่รักของครอบครัวเพราะฉะนั้นคนที่สูญเสียไม่ได้มีเฉพาะพ่อกับแม่เท่านั้น เด็กคนนี้ถ้าโตขึ้นไปอาจจะส่งเงินมาส่งเสียยายส่งเสียตาด้วยเพราะตากับยายก็ช่วยเลี้ยงมา นั่นก็คือ โคตรเงาสักการะตระกูลนี้อยากได้เงินชดเชยด้วยเพราะถือว่าตัวเองก็สูญเสีย พอไม่ได้แล้วก็เลยออกมาทำนองนี้ อันนี้ดิฉันค่อนข้างมั่นใจเพราะเท่าที่เห็นไอ้ไหลทำอะไรทุกอย่างเพื่อเงินเพื่อทองทั้งนั้น ฉันจ่ายไปเท่านั้นเท่านี้ฉันเสียไปเท่านั้นเท่านี้กูช่วยให้มึงได้ดีมึงไม่นู่นไม่นี่ขนาดกับดิฉันมันไม่เคยช่วยอะไรมันยังมาทวงบุญคุณเลย กูเปิดช่องมึงได้กูก็ปิดช่องมึงได้ไอสัตว์เอาที่ไหนมาพูด นี่แหละค่ะดิฉันถึงอยากให้ดู สันดานนิสัย แล้วสันดานที่น่าจะให้ดูจริงอีก้อยอยู่กับทีมงานทนายตั้มมานาน ก็น่าจะรู้ว่าวิธีเรียกสินไหมเขาเรียกยังไง แต่ดังมันแนะแนวให้ไอ้ไหลเอามาพูดเรื่องนี้ ว่าสาวิตรีกับอนามัยยังไม่ทันคดีไม่ทันจะจบเลย แย่งเงินกันแล้วแบ่งเงินกันแล้วทั้งที่อีก้อยรู้อยู่แก่ใจดีว่าเงินถูกเรียกเป็น สองก้อน ให้ผู้สูญเสีย ทั้งสองคนพ่อกับแม่แยกกัน เวลาพูดรวมเป็น10 ล้าน เวลาศาลชั้นต้นบอกมาว่าได้เท่าไหร่พูดรวมเป็นเท่านั้นเท่านี้แต่จริงๆมันแยกกันอยู่ตามข้อกฎหมายอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้เข้ามาทะเลาะแย่งกันเอง แต่คนที่อยากจะมีส่วนแบ่งในเงินก้อนนี้ด้วยก็คือโคตรเหง้าสักหลาดตระกูลสารเลวตระกูลนี้